พี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์เขตหก อำเภอกุชินารายณ์เขาวงนาคูทุกท่านครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่วัดกกต้องกุดว่า ตำบลกุดว่ากุชินารายณ์ครับ ทุกท่านครับตามที่ผมได้เรียนนำเสนอมาเป็นระยะระยะ ว่าแนวความคิดในการแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจ ของเขตหกเรา ก็คือจะต้องเอาชนะความยากจนจะต้องแก้ปัญหาเรื่องปากท้องของพี่น้องประชาชนครับ พี่น้องครับ เมื่อได้ศึกษาเรื่องนี้แล้ว เราพบว่าสิ่งที่เราต้องแก้ไขเร่งด่วนคือการผลักดันประชากรของเรา ซึ่งมีปริมาณถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นแรงงานที่อยู่ในภาคเกษตรครับ แรงงานในภาคเกษตรมีปัญหาก็คือภาคเกษตรเป็นธุรกิจเป็นอุตสาหกรรมที่ให้ผลตอบแทนต่ำครับ นั่นก็หมายความว่าสาเหตุที่เรายากจนเนี่ยไม่ใช่คนของเราขี้เกียจไม่ใช่คนของเรางอมืองอเท้า แต่เรา สูญเสียทรัพยากรมนุษย์ซึ่งเป็นทรัพยากรที่มีค่าที่สุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราเอาให้เขาไปทำงานในงานที่ให้ผลตอบแทนต่ำครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องผลักดันประชากรคนของเรากลุ่มนี้เนี่ย ขยายออกไปสู่อุตสาหกรรมอื่นไปธุรกิจอื่นไปงานแขนงอื่นที่ให้ผลตอบแทนสูงขึ้น นั่นก็จะเป็นการเพิ่ม จี ดี พี ของเราโดยอัตโนมัติครับทุกท่าน ทีนี้ คำว่าผลักออกไปเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆอยากให้ไปทำอย่างอื่น แล้วเราก็ เราเหนื่อยกันเต็มทีแล้วกับการที่ต้องพลัดบ้านพลัดเมืองไปทำงานกรุงเทพกรุงไทยไปเป็นคนใช้ไปเป็นแรงงานในอุตสาหกรรมในภาคอื่น ให้เขาดูถูกเหยียดหยามคนอีสานเราไม่ต้องการแบบนั้นอีกแล้ว ความคิดของผมคือจะต้องสร้างงานสร้างความเจริญรุ่งเรืองสร้างธุรกิจใหม่ๆขึ้นมาในเขตของเรานี่แหละในบ้านของเรานี่แหละให้คนของเราอยู่ที่นี่ไม่ต้องห่างพ่อห่างแม่ไม่ต้องห่างลูกเต้า ให้ได้ทำงานที่บ้านเรา ทุกท่านครับ งานที่ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่เฮาเร่งได้ทันที ก็คือเฮาต่อยอดจากทรัพยากรที่เฮามีอยู่แล้ว ขออนุญาตเว้าผู้ไทยบ้านกุดวาเนาะ สิ่งที่เฮามีอยู่แล้วนี่บ้านกุดวานี่ครับมีความโด่งดังที่สุดในระดับโลก ในระดับสากลคือบ้านบั้งไฟตะไลหลานครับ บ้านกุดวาเป็นแหล่งรวมของศิลปะวัฒนธรรมผู้ไทยที่เพื่อกะเว้าหอดเพื่อกะหูจักครับ ความคิดผมพี่น้องผมจะต่อยอดจากบ้านกุดวาคือผมจะบุญบั้งไฟตะไลหลานนานาชาติครับ ผมละเชิญจากประเทศสปปลาวประเทศกัมพูชาประเทศเวียดนามประเทศพม่า เอ็ดงานบุญบั้งไฟนานาชาติเขาก็ได้บุญบั้งไฟคือเฮาครับเอาบั้งไฟมาสิ่งเดียวเพื่อบ้านกุดวาเฮาเป็นเจ้าภาพ ผมจะเชิญท่านทูตประเทศนั้นประเทศนี้มาผมจะเชิญระดับรัฐมนตรีการท่องเที่ยว มาเป็นประธาน ผมต้องการผลักดันเพื่อกุดวานี่มีแม้นแค่ขายวัฒนธรรมผู้ไทยซื่อๆแต่ต้องการเป็นแหล่งมรดกอารยธรรมผู้ไทยของโลกเลยเป็นศูนย์กลางเลยเพราะเขาเคยเอ็ดมาแล้วครับยุคเขาวงเขาเคยเอ็ดแล้วงานผู้ไทยนานาชาตินักท่องเที่ยวผู้ไทยหลายก็ได้กระดอ ผมคิดว่าม่องนี่ เห็นเขาผลักดันขึ้นมาเพื่อกลายเป็นบั้งไฟตะไลล้านเนี่ยเอาคือบั้งไฟตะไลล้านนานาชาติเลยเอาให้ระดับเอเชียระดับโลกมาดูท่านทูตของแต่ละประเทศฝรั่งต่างประเทศเชิญเข้ามา นี่ครับมันละเกิดการจ้างงานเกิดรายได้เกิดการท่องเที่ยวที่เสริมเดี๋ยวเข้าไปเห็นบ่ครับพี่น้องครับ เกิดงานขึ้นมากุดหว้ากลายเป็นศูนย์กลาง ในเขตภูมิภาคอื่น สามารถทำเองงานนำใดสร้างงานสร้างเผลอต่อเดียวใด นี่ครับ มันเป็นการต่อยอดจากสิ่งที่เฮามีอยู่แล้ว ของดีที่เฮามีอยู่ แต่ของดีที่ซื้อมันมีพอครับ ของดีแล้วต้องเปลี่ยนเป็นเงิน ต้องเปลี่ยนเป็นเศรษฐกิจ เปลี่ยนเป็นความมั่งคั่ง ความกินดีอยู่ดี ให้พี่น้องประชาชนเราได้ พี่น้องครับ ผมต้องการผลักดันตำบลกุดหว้าบ้านกุดหว้า เพื่อเป็นศูนย์กลางของการท่องเที่ยวบั้งไฟตะไลล้านระดับนานาชาติครับ ฝากไว้พิจารณาครับ ขอบคุณครับ